ซื้อนกหวีสิบบาทได้แล้วเดี๋ยวนี้โอ้โหบอกเอกราชจับโกก็ได้
น่าจะใช้ประตูเล็กเล่น
โอ้ประประตูทางงานปอนยิ่งเขาประมาณยี่สิบลูกค่ะ
เนาะทีม
ครับพี่
ไม่ประตูนี้แหละประตูมาตรฐาน
มันประตูมันใหญ่น่าจะใส่ประตูเล็กดีกว่า
อืมนี่แหละเขาจะยิงสัก
เออในยิงกัน
ทีมละลูก
เออ
เหมือนว่าเหมือนว่าแม่นมาก
ใครเป็นคนออกแบบสนามนี่มาตรฐานแหละ
โอ้นี่ไงก็ได้ทีมงาน
นะ
เขา
การตัดการอะไรออกแบบสนามไม่ต้องใช้นั่นเยอะเลยเนี่ยโอ้ที่
ไม่ต้องโรยปูนให้ยากเลย
ใช่
ตัดแต่เป๊ะ
เฮ้ย ไม่มีคนเอ้าเอ้า
ใช้เบอร์สิบสองของกองงาน
พี่เบนภาคดิพี่ ภาคเร็ว
เฮ้ย
สืบเอาลำโพงมาฟังไงเว้ยสืบไปดูหมดหมดออนหมดออนวิ่งเต็มสนามเนอะบอกอย่าอย่าวิ่งหลายเต็มสนามคือเก่า
อันนี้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 
โอ้โหพี่หอ
ไม่เฝ้าเล่นไปดิ
เจอนี่รุด
โอ้ ไม่มีใครดูฝั่งนู้นจริงๆเลยนี่
เอาพี่กายหรือพี่กายแต่งตัวอยู่
พี่รถ พี่รถทุ่มเทแท้พี่รุดดิไหม
นกนกหวีดให้แกไปแล้ว
เบน
แกจะไปดูให้
ไปเอาแม่บ้านพ่อใหญ่อ่อนมาหน่อย
ปวดขาปวดขา
กล่องบัง
โน่นนู่นเยียขายังไงเชียร์อยู่นู่นเออไอ้ไปมาใกล้ๆหน่อย
ปวดขา
เออ มามามา
เฮ้ย คนหลายถูกวะ
ไปอ่อนไปอ่อนแล้วสู้สู้โอ้
โอ้
ย
ย
ใจแลนด์ไม่หนีก็ตายเลย เออ เออเอาเตะเตะยิงยิงยิง
เฮ้ย
ยิง
ไม่เหลือ
อะไร อะไรหัวยังเลยลูกพี่ก็
เออเล่นบ่ยิง
เล่นบ่ยิงดอกลงยิง
เอ้าเขาไม่มีองค์ประการเส้นสิ
มีพี่กายรอพี่กายอยู่นะพี่กายก็แต่งตัวอยู่กำลังเดินอยู่
ซื้อตัวมาจากประเทศอะไรไม่รู้ลีลาอยู่นั่นน่ะเร็วเร็วเร็วกรรมการอ่ะเร็วๆหน่อย โอ้โหยมีทำมาอยู่ทำแบบพิเศษมาก่อน
เดี๋ยว
หาปวดขาหาไปเหลืองไปกรรมการเห็นในกระเป๋าใส่ น่าจะมีใบแดงอยู่เอาไปเลย โอ้เอาไปดิเราไปเล่นก่อนพี่ดิเราก็เหนื่อยตัว
เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวแกออก
ไหนงานปอ เออ เปลี่ยนออกเลยของเรามันต้องเล่นของเรา
เออเราต้องเก็บนักกีฬาเราไว้เนี่ย
ยืมตัว เขาบอกเขายืมตัวห้านาทีเขาว่าอย่างนี้เนี่ย
แม่งเกษียณปีนี้ถูกลอตเตอรี่ สิบสองล้าน
ยืมยืมตัวพี่เอลงก่อน
อยู่ไหนพี่ตำรวจไหนพี่
สอนอประตูน้ำนั่น
โอ้
เบี้ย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 
เนี่ยเกษียณที่นี่แหละ
เออเออยิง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 เอ้ย
เจ็บขาอีกแล้ว
สองล้านตั้งตัวได้เลยเกษียณ
ยี่สิบพี่
นี่ไงสนันไปถ่ายรูปเก็บหน่อยสนันไปถ่ายภาพ ถ่ายภาพนิ่งไปใกล้ๆไป
ยิงกลางสนามที่เด็กเขาแรงดีๆยิงตรงกรอบเขาเลยแหละ
งานป้องกันคือหลายอยู่คือยังคนที่บ่ครบอะฮะ ไม่ตัวเปลี่ยนเลยเด่นนี่งานป้องกันมันไม่ตัวเปลี่ยนเลยเด้
งานป้องกันคนคือหลายอยู่
กองเร็ว กำลังใส่รองเท้าอยู่เปลี่ยนเลยน่ะ
ทีมเอ้ย บังกล้องพี่
ตายตัวเบิดแล้ว
อุ้ยพี่ออน
เอาโอ้
อู้แถมช่องแล้วแถมช่อง
เอา
ออกออกออก
กองเวียนไปเปลี่ยนชุด
เออไปเอาพี่จันออกมาเลยพี่พี่กองวิชาลงเลยโอ้โหนักกีฬาเดี๋ยว
คือปอต้องมีสองคนเลย
ยืมตัวหาหน้าที่
ทีนี้เอาอยู่กับเฮาดิล่ะ
เขายืมตัวหาก็ครบ
ยืมตัวเอา
เขาขอยืมตัวหาหน้าที่
กองเวทไปเปลี่ยนชุดโอ้เขายืมตัวงานตึกไว้เฮาไปได้นี่แม่โอ้เฮ้ยบุกเอกอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ
เออเกือบเข้าอะ
สวยสวย
ย่าอย่าทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นนะ
เดียว
ยิงขู่แล้ว
อันนี้อันนี้ทักทายเฉย
แม
เออขู่แล้ว
่นิดเดียวอะ
เอิร์ธก็เอิร์ธเอิร์ธก็เอิร์ธเถอะนะเนี่ย
เจมส์
อ่ะเจอไอ้เหลี่ยมในนิดนึงอยู่ ไปอีกสักสองมิลเรียบร้อยเนาะทีม
ครับโรแบร์โต้
แม่
พี่ออนนี่เราสุดยอดดีว่ะ
ยิงยิงยิงเออนั่นละโอ้ยไอ้จิม
เจ็บไหมล่ะเจ็บไหมล่ะ
ไปบัง
เจ็บขาเจ็บ
กล้อง
บังอะไรกล้องมันอยู่ฝั่งนู้น
ขา
เออ
โอ้ยยิง
ยิงเออ
เก็บไหมลูกเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะเอิ้นออกเนาะ
เดี๋ยวบอดิ
พอดีแหละได้พักหายใจ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
บอมบอมบอมเอาพี่เอาพี่บัณฑิตออกมา
เขามาออกมาเขามาแล้วกันหน้ากรรมการเนาะ
มามามา
ยังเลยดิ
ครบ
เว้ย
หยุดโรงงานลูกลูกค้าเราเห็นหลายหนาที
อันนี้ก็พอเต็มร้อยคือกันเนาะ ยิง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 
พี่เจี๊ยบครับบังบังบังกล้องพี่บังกล้องพี่เพชร
เขาเล่นจากไอ้เครื่องละเท่าไหร่น่ะ
ไปเห็นมันยังดอกมันไก่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบพักสิบ
ต้องเอามุมเดียว
อันนี้เป็นจากนาทีแล้ว
ประมาณ ประมาณสิบนาทีแล้ว
ลงเลยป๋าจังหวะพักอะเราต้องลงแล้ว
ยิง
เออเออเออ
โอ้โหตะวันจับไปอยู่วะ
ผมบอกแล้วครับ
หยุดเลยหยุดเลย
แล้วระยะที่ฝนเขาไว้เหล็กหาก็ไว้เหล็กสองอย่าเรียนงานเขาโอ้ทานด้วย
เกมรักไกลด้วยวะเกม
เกมลูกนี้มันยิงไหมเกมเดี๋ยวมันไม่ได้ยิง
ยิงไว้จักลูกก่อนย้ายออกไหมอะ
ยิง
โอ้โห
ใจนะใจนะใจ
ลูกปั่นเนี่ย
เราไม่มีโกไลน์เนาะเราก็ไม่รู้
ลงลงลงกองปีชาน่ะลงเอาปีปีมาค่ะ
เดี๋ยวเป็นห่วงนักกีฬา
โอ้ไอดิวไอชนันลงไม่มีออก
นอนนวลเหรอวะ
รอเนี่ย
ก็เป็นลงไหมเนี่ย
ลงพร้อมแล้วนี่เมื่อไหร่จะเป่าเขาออก
แอนแอน
โอ้
เขาก็เห็นอยู่เนี่ย
ต้องเชื่อเนี่ย
ไม่ได้โกงนะลุงเนี่ย
เนี่ยโอ้ย
ใหญ่นะเบียร์นะ
อะเต็มหลังรถนะ
โดนใครโอเค
ทุกลองรถ
อ้าวใครยิง
มันเด้งขึ้นมาโดนเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้นี่หรอก
ผมไม่ได้เล่นหลังหรอกผมเล่นหน้า
เอิดเอิดเอิดผู้ใดยิง
มาโดน
ซ้ายซ้าย
ใครยิง
เอิดซ้าย
อย่าบังโอ้ยบังลูกน้องเขาตาย
เอ้าแล้วทำไมไม่เอาไปมาสองหนึ่งยิง
เออที่บอยคอยเข้าไปในมุมนั้น
เอาจุดโทษแล้วเนี่ย
เออยังงงอีกฟาวตรงไหน
มีสิทธิ์ประท้วงแล้วนั่นใครยิงกันแน่น่ะ
ไปคอยดักเข้ามาน่ะนักกีฬาได้กินน้ำ
เฮ้ย
ตรงมุมนี้
แน่นอนเหรอวะ
อ่า เกินคาดเลย
ให้มาอยู่จอล้อไม่ได้ให้เจอจอ
ลงรถพอดีไปดูได้
คุยกันไม่รู้เรื่อง จะไปอยู่ก็แต่แรกเลยเอาเฮ้ยไม่รู้เรื่อง
เตรียมหลังมอเตอร์ไซค์ชาตินะนักกีฬาได้กินน้ำ
นักเตะนักเตะพีเยี่ยมแล้วเล็บซ้ายไล่ขวา
เราเริ่มตลาดหุ้นเริ่มชี้แล้วบัดนี้เออตลาดหุ้นเริ่มชี้แล้ว
ศูนย์ศูนย์นี่ไม่ใช่
กระบุกเสกมาก
พวกในเพจว่าแบบซื้อขายสตั๊ด
ลาลา
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน.
โอ้ยลืมสนับแข่ง
เอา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 
พลาดได้ไงวะ
เบอร์เท่าไหร่พี่สี่สิบสองบ่หรือสี่สิบเอ็ด
อ่า สี่สิบสองสองเจ็ดศูนย์อะ
เขาแท้ๆเขาแท้ๆวันนี้เอา
ถ้าเป็นเหลือไปพี่
ตำหนักกรรมการ
เท้า
เท้าใหญ่
เป่านะกองเวทเสียงดังเลย
ใหญ่แต่ว่าสั้น
แต่สั้นเจ็บไหมล่ะพี่ มันบีบไหม
เข้าลูกนี้แล้ว
ไม่ผิด
ไม่บีบ
เริ่ม
มันอ้วนไงแต่ว่าแค่ว่ามันยาว
เข้าลูกนี้แล้วเหลื่อมตานั่น
ถ้าเป็นใส่รองเท้านันยางก็ใส่เบอร์สี่
เสียบขานเลยนายเสียบขานบนเลย
ไม่เหลือนี่เอาเลย
ครับ
ไปยังอ่อนไปยังอ่อนบวกอย่างเดียว
บอ มันจะติดค่อยๆเนาะ
ตอนเจ้า อย่าหลุดนะตอนอย่าหลุดนะตอน
ค่อยๆเนาะ
เอาเขากรอบนี่เลย
โอ้ยข้ามคานอีหลีว่ะ
เออ
เขาให้บักโดม
นะนะ
เขาให้บักโดมยิงกันแล้ว
นะ
แล้วเขากรอบอยู่แต่ว่าว่าเขา
นะดูเบอร์สิบสองอยู่แล้ว โอ้จมเลย
ขาประจำเขาเลยแหละ
เข้าหัวเลย
ชินแล้ว
เดินจมมาพร้อมนี่นะก็โยนข้ามคานจมมาพร้อม
บ่มีคนเปลี่ยนเจ้ามาบ่มีคนเปลี่ยน
ฮะงานขาเราใช่เมื่อกี้นี่เราตวัดบ่ได้ตวัดซ้ำ
ไลน์แมนโดนตัวไหนมาเนี่ย
นักเตะฟรีเอเย่นครับสืบซื้อตัว
ตายแล้วนักกีฬาฉัน
ไอ้คนอื่นคนอื่นเขาไปกรตหมดเลยกรตไม่มีใครให้ความสนใจแม้แต่คนเดียวนะครับ
นักกีฬาฉันเหนื่อยน็อกทำไงนี่ไม่มีคนเปลี่ยนเนี่ย หมดแล้วบ่เนี่ยยังก่อน
พี่นุพาเสียเฟียมไปไหนมาเนี่ย
เสียเฟรมเหรอพาพี่ไปอ่ะ
หนีไปนอน หนีไปนอนแต่เที่ยง
บอก
บอมไปอยู่สิบเอ็ดสิบสอง
โอ้ยไปตั้งด่านหิวแต่น้ำเนาะ เดินหาแต่น้ำน้ำไม่มีเนาะ
กรตมีห้าคนนะครับ
มันเป็นลมเนาะ
ยิงร้อย
ธรรมชาติสลาวุธไอ้ศิวศิวกร
ผมจะเลี้ยงเขานี่ไงเว้ย
ธีรวัตรห้าคนนะครับ
เจ็บได้ไงลูกโน่ไปเสียบเลยกันถอยเข้าเนี่ยเหรอถอยหลังเข้าเด้อเอาหน้าออก
จังหวะสกัดไหม
เดินแล้วถอยหลังเอาหน้าออก
เท่าไหร่เนี่ยสกอร์เนี่ย
เอ้ยโอ้
โอ้โห
โอ้ย
แล้วคุมแกเดี๋ยวล่ะ
เทมเทม
เรายิงดีว่ะ
เทมไอติมไปไหนวะ
ลูกนิดเดียวเองเดียวเมื่อกี้
ถ้าเป็นพี่พี่ไม่ไม่
เข้าเสีย
โอ
ไม่น่าจะยิง้ด้วยซ้ำ
มันหันกล้องไปเลยอ่ะ มันหันกล้องไปเลยอ่ะ
มันจะ แต่เชื่อไหมว่าแต่แกเรียกมาแกเรียกไปเขาว่าช้า
น้องอยู่เป็น
โอ้แกแบบ
จังหวะจังหวะเคยยิงถ่ายไม่ทัน
ยิงเสียเวลาอยู่เลยนะ ต้องว่าแบบเลี่ยงๆ
ได้
กล้องกล้องหันมาทางนี้
ได้ตีลังกาไหม
ไม่ไม่ทันเลยจังหวะ
ได้อีกแล้วนะ
พี่นุต้องคิดท่าดีใจเลยเนี่ย
โอ้โหมันโกนิ่งมาก
ต้องต้องจับไว้ตรงนั้นต้องต้องจับไว้ทีเดียวเลย
ถ้าตรวจตู้แดงเลย
ดีใจถ้าตรวจตู้แดงเหรอ
เนี่ย
โอ้โห
ยิง
เสียแดง
ยังไงก็จะเตะกันเด้อครับ เพราะว่าตู้แดงก็มีตัวอยู่เลยครับมันเห็นงานบ่ได้
ถ้าเป็นผมผมยิงแหลกเลยเนี่ยพลิกได้ยิงพลิกได้ยิงเลย
โอ้ยเบอร์สิบสองยิงนะ
โอ้ยวะ
เขาก็ขายทิ้งยังไงจะว่าในทีมทีมเขาก็มีแต่ตัวเด็ดๆครับ ผมโน้โยนเลยครับ ทีมเขาก็มีแต่เด็ดๆอยู่แล้วนะ
เออเนี่ยมันต้องยิงได้แล้วเนี่ย
นั่นนั่นมาโคตรมาแล้วรู้สึกล่อโคตรอยู่โอ้ยโคตรกับประมาทเจ้าเร็วเออ เออ เปลี่ยนใครอะเป็นผี
นั่นน่ะกล้องขจรน่ะ
มาผู้กองขจรสักมาเลยเลย
ไม่รู้ว่าคนตัวใหญ่หรือเสื้อเล็ก
ศูนย์ยังไงคนเดียว
ตัวใหญ่
ตายแล้ว
เสื้อกีฬามันก็ต้องแบบนี้นะครับแต่กางเกงผมว่าเล็กผมเลยไม่ใส่
มา
ใคร
ตายตายตาย
สตาร์ทรถสตาร์ทรถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิบสอง
เชิงดีแต่จะแพ้ พี่สตาร์ทรถก็
ยิงเออ
เข้ามาเลย
เข้าเข้า
สวยงามหมดเวลา
เอ้าเขามีถุงเท้าพร้อมสีแดงพร้อมกันนะมันนัดกันหรือว่าที่ไหนมันคือแดงพร้อมกันแต่ว่า
ตำรวจมีเอารถเข้ามาสนามทุกสนามเลยไม่กล้า
นี่ดิ
โอ้ปวดมันนั่นเออเอาเอาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
โอ้พี่รุนแล้วไปแล้วแล้วค่ะพี่ยัน
ยิงเลย ยิงเลยยิงเลยวันนี้เกม
ประตูย่านคนเดียวย่านพิสุบรรณท้านี่แหละไอ้ประเภทเขาเตะไอ้กระโดดหนีไปหมองที่เขาจะเตะไปนะไม่ได้ว่ากระโดดห้ามเลยกระโดดไปกระโดดหนีไปเขาก็เตะไปถือกันนะ
พี่กายนั่นเนี่ยเออเดี๋ยวผู้กายยังไม่มาเลยพี่
แกกระโดดหนีอย่างเงี้ยแล้วเราอะยิงหนีแกดันไปโดนแกอย่างเงี้ย
พี่กายนู่นมันเข็ดแล้วพี่กาย
งงมากก็เหนียวจริงนะครับ
โดนบัวไปไปเถือก
แกจับเหมือน เราคิดว่าแกจับไม่เป็นน่ะแต่ว่าแกเหนียวอะ จับเอาจับดีเฉยงงเลย
บีบเลย
นี่โอนาน่าครับผม
ไม่
โอนาน่า
นักบอลนักบอลที่ใช้ไอ้มือประตูที่ใช้เท้าเก่งแต่ใช้มือไม่เก่ง
เอ้ย
นี่
เว้ยสวัสดียิง
เขาเขา
โอ้โห
เออโอ้
โอ้
ยิงว่ะเออเออโอ้ย
เอ้ย
มาแล้วครับตอนนี้
โอ้กับเขามาหนาเลย
ในครึ่งเวลาแรก
เออ เออ โอ้ยเนาะยิง
ว่ายังไงขยับไปแล้ว
ยิงยิงยิงเลยล่ะ
ยิง
โอ้โห
โอ้สวยว่ะ
หมายเลขเก้าทำไปแล้ว
เอากล้องไม่ทันอีกแล้ว
อย่างสวยเลยว่ะเดี๋ยว
สองประตูต่อสองครับตอนนี้
กล้องไม่ทันสักลูกเลย
เอ้าก็มีคนยืนดูนะ
ของแท้พวกก็ของแท้เดี๋ยวต้องมีดราม่านะตอนแรกก็สองศูนย์เท่อยู่
นี่ในครึ่งเวลาแรกครับในช่วงนี้
มันหลายคนนะ
อย่ารู้เมื่อกี้ทำกำลังงามว่ะเปิดเลยจริงๆเมื่อกี้ไม่แตกอาจจะเข้าก็ได้นะ
อากดต่อครับกับงาน ป้องกันและปราบปรามครับวันนี้
แกจะยิงเด้แกไม่ได้เปิดเด้
เสมอกันไปแล้วสองประตูต่อสองไม่ลูกเมื่อสักครู่นั้นสวยจริงๆครับบอลเล่เข้าไป
เมื่อกี้อัพพอยต์อาจจะเข้าก็ได้เมื่อกี้
มาแล้วขยับมาแล้วตั้งเกมใหม่ครับทางนั้น งานป้องกันมาที่ปรสขยับมาที่หมายเลขสิบห้าครับผู้หมวดมานะ ขยับมาให้ผู้หมวดวินัยมองไกลแล้วส่งไปทันไหมไม่ลูกนี้ครับทันยังทันอยู่ครับเข้าในลูกนี้พลิกมาแล้วพลิกซ้ายคดยิงไหมครับลูกนี้ยิงมาแล้ว เข้าไปแล้วครับ โอ้กกตนำไปแล้วครับตอนนี้
กูว่าเปลี่ยนโกเฮ้ย
พื้นที่วิ่ง
สามประตูต่อสองครับตอนนี้ในครึ่งเวลาแรกครับ
เปลี่ยนโก เปลี่ยนโกเว้ยมีแต่เชิง
อ่ากรรมการดูเวลาซะแล้วครับตอนนี้ในครึ่ง
ตัวมันใหญ่พอเลยวะ
ท้ายๆเกมของครึ่งแรกครับ ดูว่าคู่ขี้สูสีกันครับคู่นี้ งานป้องกันครับเป็น
ไปเหี่ยวอยู่กับมี
เอายังไงครับ ตรงนี้ยิงเองเลยวิ่งบัตรไฟโอ้โหไม่ผ่านผู้รักษาประตูของ
เท่าไหรนี่เสมอนี่
อันกกตตครับ
สามสอง
ตอนนี้นำอยู่ครับลาหู
กดกดมันอย่ากดเลย
พลิกมาแล้วครับยิงลูกนี้ไม่อันผู้บอลมันยิงลูกนี้ใส่ก้อยเข้าไปแล้วครับลูกนี้สวยครับ เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับลูกนี้สี่ประตูต่อสองครับ
พระเอกเลยที่นี่กัปตันกู
วิ่งจากสามเหลี่ยมเลย
ช่วงท้ายๆเกมของครึ่งแรกครับช่วงนี้
พี่นาย เปลี่ยนไหม
เอาสืบสวนพร้อมไหมครับสืบสวน
น่าจะทำอย่างนั้นแหละดิวิ่งสามเหลี่ยม
เอาละครับมือผู้รักษาประตูของสืบสวนนั้นผู้กองธราพงศ์ครับเพิ่งไปออกสตาร์ทมาใหม่ครับ
ทำงานฟอร์เต้กันเองว่ะ
วันนี้ได้ลูกของงานปอครับท่านผู้กอง เอาไปอีกแล้วครับห้าประตูต่อสองครับ
เปลี่ยนโกเปลี่ยนโก
ในช่วงท้ายๆเกมของครึ่งแรกช่วงนี้ งานสืบสวนทางด้านทิศตะวันตกครับวางตัวครับ
บักเวกมึงรอ
งานสืบสวนครับทางด้านทิศตะวันตกเอามา warm up กันหน่อยครับ วันนี้จะผ่านทางด้านตึกขาวได้หรือเปล่าครับทางด้านสืบสวนเพราะผู้เล่นนั้นรู้สึกว่าจะมากำจัดครบตัวเหลือเกินครับ
ปาชายครับ
เอาหมดเวลาในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ ระหว่างทีมงานป้องกันและปราบปราม พบกับทีมกตตตครับ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรครับผมก็ตอนนี้นำอยู่ที่ 5 ประตูต่อ 2 ครับ
สืบสอบสืบสอบเอาเตะเลยเตะเลยมันจะทำ